It feels like now I'm on the outside. Oh, we did everything right.
死だけだ。
อ่า ก็ขอกราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของปอเองนะจ๊ะอ่าคลิปนี้ปอก็จะมา บอกนะครับว่าเกมนี้ต้องทำยังไงแบบไหน แล้วก็มีวิธีการเล่นยังไง แล้วก็ WeChat นู่นนี่นั่นทั้งหมดเลยนะครับ อ่าก่อนอื่นเลย เราต้องหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะเล่นเกมนี้ก็หนึ่งเลยนะครับสำหรับเด็กใหม่นะครับ ส่วนเด็กเก่าก็ อ่าฟังได้นะครับ ผู้เล่นเก่าก็สามารถฟังได้ครับ แล้วก็ยังจะมีอีกอะไรที่มันซับซ้อนหลายๆอย่างนะครับ จะทำให้ทุกคนไม่งงนะ อ่าเริ่มกันเลย อันดับแรกเลยก็คือเราต้องสมัคร WeChat ครับผม สมัคร WeChat นะจำไม่ดีนะครับ ฟังดีก็คือสมัคร WeChat ครับผม สมัครยังไงก็ อ่าให้เพื่อนนะครับ สแกนให้นะครับ เพื่อนคนไหนก็ได้ที่มี การใช้งานของ WeChat ตั้งแต่ หก เดือนเป็นต้นไปนะครับอ่าถึงจะสแกนได้ หก เดือนถึง หนึ่ง ปี หรือว่า สอง ปี สาม ปี สี่ ปี ห้า ปีก็ได้นะครับผม ถึงจะสแกนให้เราได้นะครับ ส่วน WeChat สามารถสแกนได้กี่ครั้งนะครับ อ่าทุกวันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่เท่าที่ผมจำได้ก็ น่าจะเดือนหนึ่งสแกนได้ก็สามครั้งนะครับผมก็ วันหนึ่งก็สแกนได้แค่ครั้งเดียวนะครับ เขาถึงคิดราคาในการสแกน WeChat นะครับ มันถึงแพงครับ บางคนก็คิด ห้าสิบ บาท บางคนก็คิด หนึ่งร้อย บาท แต่บางคนก็คิดอ่าแพงเกินไปก็ สี่ห้าร้อย ในกลุ่มอื่นๆก็อันนั้นแพงจริงนะครับอ่าก็ไม่ต้องไปเสียอะไรให้มัน เยอะแยะขนาดนั้นนะครับ มีวิธีนะครับผมก่อนที่เราจะต่อจิ๊กซอว์นะทุกคนฟังกันดีนะหนึ่งสมัคร WeChat ครับ ก่อนที่จะสมัคร WeChat ได้ก็ต้องอ่าให้เพื่อนหลังจากที่เราใส่ชื่อใส่รหัสใส่นู่นนี่นั่นหมดแล้ว เราก็ให้เพื่อนสแกนให้นะครับผมถึงจะ สมัครได้ในการผ่านนะครับผมอ่าบางคนไม่มีให้คนให้สแกนก็ไปหาในกลุ่มนะปอจะทิ้งลิงก์กลุ่มเอาไว้อยู่ข้างล่างนะครับผมเผื่อมีเพื่อนช่วยได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะให้เขาสแกนฟรีนะครับ บางคนไม่ให้เขาสแกนฟรีอย่างเงี้ยเสียทิ้งก็มีเสียดายให้คนเขาอยากเล่น แล้วก็เสียค่าใช้จ่ายให้เขาสักห้าสิบบาทก็ยังดีนะครับผมเพื่อที่จะให้เขาสแกนให้เรานะอ่าส่วนใคร บางคนก็ฟลุกนะครับผมฟลุกก็คือฟลุกยังไงก็เสี่ยงดวงเอานะครับ ก่อนที่เราจะต่อจิ๊กซอว์ให้เรารีบปิดเน็ตนะครับ ก็ลองดูเผื่อสมัครได้นะครับผมก็จะประมาณนั้น นี่แหละในการสมัคร WeChat อ่าต่อไปนะครับอีกหนึ่งเรื่องเลยก็คือ เอ่อ WeChat ถ้าเราไม่อยากให้บางคนสมัครไปก็โดนบล็อกโดนแบนนู่นนี่นั่นนะครับผมเหมือนที่ปอเคยแจ้งเอาไว้นะครับถ้าเราสมัครได้แล้วก็ให้ยอมรับการตกลงข้อตกลงของ WeChat ทั้งหมดนะครับ ตั้งค่ารูปโปรไฟล์ให้ดี อย่าตั้งโปรไฟล์ที่มันเป็นรูปโป๊นะครับผม สิบแปดบวกนี่ไม่ได้เลยนะ แล้วก็ตั้งชื่อบอกสถานที่ประเทศเราตั้งให้หมดนะครับ เอาให้ละเอียดให้เนียบนะครับ เปลี่ยน บัญชี WeChat ให้หมด แล้วก็ตอนที่เราสมัคร WeChat เสร็จรีบเพิ่มเพื่อนเอาไว้เลยนะครับ อย่างน้อย สาม คนนะเผื่อเวลาที่เราโดนอ่า WeChat ตรวจสอบโดนบล็อกอย่างเงี้ยเราก็จะมีเพื่อนนะครับ ให้ช่วยยืนยันได้นะครับว่า เราจะปลดบล็อก WeChat ได้นะอ่าส่วนใครที่ปลดบล็อกแล้วยังไม่ได้ก็ต้องรอนะครับผม สาม เดือนถึง หก เดือนลองทำใหม่ดูก็อาจจะปลดบล็อกได้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะ แต่ข้อเสียเราอาจจะไปเข้าในเครื่องอื่นไม่ได้อย่างเงี้ยอ่าก็ทำใจนะครับผม แล้วก็ WeChat สมัครไปแล้ว เราก็สามารถเชื่อมเข้ากับเกม Naruto ได้นะครับผมเนี่ยเกมที่ผมเล่นอยู่เนี่ยโอเคนะจ๊ะ ไม่งงนะหนึ่งสมัคร WeChat สอง ก็คือให้เพื่อนสแกนให้ก่อนที่จะสมัครโอเค ก็จะประมาณนี้คลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับ ก็ต่อไปถ้ามีคนมาถามว่าพี่ครับทำยังไงถึงจะเติมเกมได้ ก็ยืนยันนะครับผมยืนยัน WeChat นะ อย่าไปยืนยันสุ่มสี่สุ่มห้านะ ก็คือปอก็เคยบอกไปแล้วไม่ใช่ว่า ปอไปแบบ อ่าไปเห็นคนเขารับยืนยันถูกๆอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้ว่าอะไรใครอยากเสี่ยงก็เสี่ยงไปนะครับกว่าเราจะสมัคร WeChat ได้นู่นนี่นั่นโอ้โหโดนบล็อกมา อันนี้ปอก็ช่วยไม่ได้นะ เพราะว่าปอเคยเตือนแล้วนะจ๊ะอ่าเปารับยืนยันนะครับผมราคาปกติธรรมดาเลยก็คือยืนยันแค่ครั้งเดียวก็เติมได้ถาวรเลยนะครับผมอ่ามันจะมีอยู่สองราคาก็คือใครจะว่าแพงผมก็ไม่สนใจนะ แต่ถ้าใครที่มาทำกับผมผมมีความรับผิดชอบให้นะ ส่วนคนอื่นเขาทำแล้วเขาก็ปล่อยเราทิ้งทิ้งไปประมาณนี้ครับโดนบล็อกเขาไม่แก้ช่วยนู่นนี่นั่นอันนั้นปอก็ช่วยไม่ได้นะราคาปกติอ่าก็บอกไว้คร่าวๆก็คือสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมมันถือว่ามันไม่แพงหรอกสามร้อยห้าสิบนะก็มายืนยันกับเปาได้นะครับไม่ต้องถามบ่อยนะว่าเออยืนยันแล้วนู่นนี่นั่นอันนั้นอันนี้ทำตรงไหนตรงนี้ตรงนั้นไม่ไม่ต้องถามนะครับอันนี้ผมก็คือขออภัยนะรำคาญนะครับบางทีก็คือลูกค้าทักมาเยอะมากนะครับผมผมไม่มีเวลาที่จะไปตอบท่านค่าถ้าใครอยากทำจริงๆก็แค่ อ่าโอนมานะครับเดี๋ยวปอจะแจ้งให้อ่า add ไลน์มาเลยแล้วก็อ่าถามว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะส่งโบชัวให้ก็คือส่งให้ปุ๊บมันจะมีหมายเลขบัญชีเราก็โอนมาปุ๊บแล้วก็แจ้งอ่าใบสลิปนะครับผมแจ้งใบสลิปโอเคแค่นี้แล้วก็ปอจะเข้า ไอ ดี ทำให้ไม่ต้องยุ่งยากนะครับรอแค่นั้นรอจบนะครับผมแค่ส่งใบสลิปแล้วก็รอนะประมาณนี้ยืนยันนะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งราคาก็คือ อ่าอันนี้จะใช้แบบข้อมูลจีนจริงๆเลยบัตรประชาชนจีนของคนจีนตัวเป็นๆจริงๆเลยครับส่วนบุคคลก็คือหนึ่งราคาอาจจะสูงหน่อยใครที่เล่น WeChat มานานอย่างเงี้ยสามปีสี่ปีมีตัวนินจาครบเยอะมากมายแล้วเราแบบปลงใจที่จะเล่น ไอ ดี นี้ต่อไปนะครับผมคือไม่เปลี่ยนอีกแล้วก็ไม่ขายไม่นู่นนี่นั่นก็คือตั้งใจเล่นจริงๆก็สามารถยืนยันแบบมีประกันให้ได้หนึ่งปีนั่นก็คือราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมเหมือนที่ผมเคยทำไว้คนอื่นๆคนเก่าๆลองไปถามดูนะครับที่มาทำกับผมไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยนะครับในราคานี้เล่นมาสี่ปีแล้วก็ไม่เคยที่จะโดนบล็อกโดนนู่นนี่นั่นถึงจะโดนแต่สุดท้ายก็ปลดบล็อกได้สบายเลยนะครับผมส่วนใครที่จะไปเติมที่อื่นก็ถามว่า เติมได้ไหมเติมได้ครับ แต่ผมไม่รับประกันความปลอดภัยให้นะ ถ้าโดนมาเปาก็ช่วยไม่ได้นะครับผมก็ให้ระวังกันด้วยนะครับ มิจฉาชีพก็เยอะนะครับผมไม่ได้ว่าอวยที่จะให้มาเติมแต่กระเป๋านะครับ ก็คือไปเติมกับคนอื่นได้ได้หมดครับ จะไปยืนยันนู่นนี่นั่นได้ แต่คุณควรระวังไว้นะครับ คือพอเตือนไว้แล้วก็คือ ถ้าโดนมา อันนี้เปาช่วยไม่ได้นะ โอเคนะ โทษแล้วก็แบบบางคนก็ไปทำที่อื่นมา แล้วก็ทีนี้มาถามผมแบบให้วุ่นวายนู่นนี่นั่นผมไม่รับเคสนะครับ คือไม่ได้ทำกับผมนะ ผมก็บางทีมันก็เหนื่อยนะเมื่อยหลายคนนะครับที่ทักมาโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับอ่าส่วนรับเติมไหมรับครับ rate ราคาก็ อ่า ก็เหมือนเรา ขายกาแฟเนาะขายตอนกลางวันอย่างเงี้ย ราคาก็จะประมาณยี่สิบบาทอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าขายดึกๆหน่อย เสียเวลาเราง่วงนู่นนี่นั่นเมื่อยนะครับ การที่จะรอใครมาเติมตอนรอบดึกอย่างเงี้ยอ่ะมาให้คุณใช้บริการอย่างเงี้ยเหมือนกาแฟตอนเช้าก็กระป๋องละสิบห้าบาทอย่างเงี้ยตอนดึกๆมาก็น่าจะขึ้นมั่งยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้าบาทประมาณนี้นะครับผมบอกก็รับเติมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android นะครับผม iOS ก็น่าจะเติมในช่วงระหว่างสามทุ่มนะครับจนถึงเที่ยงคืนแค่นี้นะครับปอไม่ไม่รับแล้วครับนอกจากนั้นส่วน Android รับตลอดนะครับไม่มีปัญหานะครับปอเข้าเติมให้ได้ ถ้าใครกลัวว่าปอเข้า ไอ ดี แล้วทีนี้กลัวว่าจะโดนบล็อกก็คือไม่ยากนะครับเราต้องมีมือถือสองเครื่องนะครับให้สแกนให้ปอเข้าก็ได้นะครับผมปอก็จะเข้าไปเติมให้นะครับผมสแกนก็ได้ไม่ต้องส่ง เอส เอ็ม เอส แค่นี้มันก็ไม่โดนบล็อกแล้วนะครับผมแค่ผมเข้า ไอ ดี คุณได้แค่ครั้งหนึ่งนะครับไม่ต้องไปลบอุปกรณ์ของปอออกนะครับก็โอกาสหน้าถ้ามาเติมก็จะเข้าง่ายก็แค่แจ้ง ไอ ดี และรหัสแค่นั้นนะครับมันก็จะสามารถ เข้าเติมได้ทันทีนะครับไม่ยุ่งยากอ่าส่วนการเติมก็ไม่ต้องถามนะครับว่าเติมยังไงแบบไหนแค่คุณส่งใบสลิปมาแล้วก็โอนมาตามจำนวนที่คุณจะเติมครับเดี๋ยวปอเข้าเติมให้เองนะครับไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องถามอะไรให้วุ่นวายโอเคนะก็จะประมาณนี้นะครับผมในเรื่องของ WeChat และก็ตัวเกมโอเคก็จะประมาณนี้นะครับถ้า ใครอยากรู้ว่าเติมอะไรยังไงแบบไหนก็เจอกันคลิปหน้านะครับปอก็มาไขข้อประเด็นตามนี้นะครับก็ให้ระวังกันด้วยนะครับมิจฉาชีพก็เยอะนะครับผมมันไม่แน่นอนหรอกครับคนใกล้ตัวก็เป็นมิจฉาชีพได้แต่เปาไม่เคยมีประวัติที่จะโกงใครให้เพื่อนๆทุกคนใครที่มารับชมคลิปของเปาเนี่ยเด็กใหม่นะครับที่ไม่รู้จักเปาหรือว่าเพิ่งติดตามหรือว่าเพิ่งรู้จักกับผมนะครับอ่า WeChat ถ้ายืนยันแล้วก็สามารถเติมเกมอื่นๆได้แล้วก็ล็อกอินในเกมอื่นได้ได้หมดเลยนะครับสามารถไปเติมได้ได้หมดทุกๆเกมเลยนะครับผมโอเคถ้าใครชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ